คุณมีสสมากที่สุดแต่ไม่ใช่ด้วยคะแนนเสียงประชาชน สิบสี่ล้านสี่แสนกว่าแต่ไม่ใช่ประชาชนส่วนใหญ่ในประเทศนี้คุณต้องแยกแยะ
ฉะนั้นเนี่ยก้าวไกลยังต้องพึ่งพรรคอื่นอยู่ไม่สามารถยืนด้วยตัวเองเดี่ยวๆได้เกินครึ่งหนึ่งของสภาของสสมันไม่ใช่แบบนั้นเนี่ย
ใช่
มาแล้วกับคอลเลกชันสุดพิเศษที่แฟนท็อปนิวไม่ควรพลาด กับจงรักภักดีคอลเลกชันเซ็ต หนึ่งเซตมีเสื้อโปโลหนึ่งตัว เสื้อยืดคอกลมหนึ่งตัว เลือกได้หนึ่งสี สีเหลืองหรือสีม่วง และหมวกแก๊ปอีกหนึ่งใบ เพียงเซตละ หนึ่งพันสิบ บาท สั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก เจ็ด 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 หรือ Line at Top Shopping
ซื้อของดีจากเราได้ของดีมีคุณภาพมีประโยชน์ที่สำคัญเป็นกำลังหลักให้ท็อปนิวส์ได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไป เมื่อคืนนี้นะฮะที่มีโพสต์ Facebook ของกวางกมลชนกบอกว่าแล้วจะให้ประชาชนไปเลือกตั้งให้เปลืองงบประมาณ
อ่า
หกพัน ล้านทำไมนะฮะ เมื่อวานนี้ก็มีนะครับเอ่อ Facebook ของต่ายชุติมาทีปนาถอดีตเมียนะฮะของทิมพิธาเมียเก่าฮะ
อืม
เกาะติดการโหวตเหมือนกันแล้วก็ออกมาแสดงความคิดเห็นนะฮะแชร์ข่าวทิมพิธาโหวตไม่ผ่านด้วยข้อความว่าแล้วจะให้ประชาชนออกไปเลือกตั้งทำไมคะ นะฮะ แล้วก็ฟาดชาดาไทยเศรษฐ์ที่โต้กับทิมพิธาในสภาด้วยข้อความ ซ้ายเป็นไร <laughs> ก็ว่าซ้ายเป็นไรคนซ้ายเนี่ยเป็นไรแล้วก็แชร์ข้อความของชาดาที่บอกว่าคนไทยไม่ได้มีแค่สิบสี่ล้านคนไทยไม่ได้มีแค่ยี่สิบห้าล้านท่านต้องเป็นนายกของคนหกสิบกว่าล้านคนเป็นนายกของประเทศไทยไม่ใช่ของพรรคใดพรรคหนึ่งท่านอย่าหลงระเริงคำว่าสิบสี่ล้านเสียงมันไม่ถึง
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่ใช่เรื่องชี้ขาดของประเทศนี้นะครับนี่ฮะ นี่ต่ายชุติมาใช้คำพูด แล้วจะให้ประชาชนออกไปเลือกตั้งทำไมคะคือ ต่ายกับกวางเนี่ย ตรรกะที่เขาบอกตรรกะป่วยมาก
อืม
นะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการเลือกตั้ง นะฮะ คือวันเลือกตั้งก็เลือกตั้งไปนะครับคือจะไม่ให้มีเลือกตั้งจะให้ประชาชนออกไปเลือกตั้งทำไมไม่ให้มีเลือกตั้งก็ได้นะรัฐบาลลุงตู่ก็อยู่ไปยาวๆเลยนะเอาไหมล่ะ เลือกตั้งก็เลือกตั้ง
ใช่
แล้วพรรคของคุณเนี่ยพรรคก้าวไกลเนี่ยได้สสมากที่สุดก็โอเคก็แสดงว่าประชาชนเลือกนะให้คุณมีที่นั่งสสมากที่สุดนะมากที่สุด
อืม
สิบสี่ล้านคน นะหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคนแต่มันไม่เกินครึ่งของสภา มันไม่ได้เกินครึ่งมันไม่ได้เกินสองร้อยห้าสิบของสภาผู้แทนราษฎรไม่เหมือนสมัยไทยรักไทย
อืม
อันนั้นเขาเกินแล้วก็จัดตั้งรัฐบาลไปพรรคเดียวแต่พอคุณไม่เกินครึ่งนะคุณมีสสมากที่สุดแต่ไม่ใช่
ใช่
ด้วยคะแนนเสียงประชาชนสิบสี่ล้านสี่แสนกว่าแต่ไม่ใช่ประชาชนส่วนใหญ่ในประเทศนี้คุณต้องแยกแยะ นะ พอเลือกตั้งเสร็จแล้วพรรคไหนได้สสเท่าไหร่อ่ะจบกันใช่ไหม
อืม
จบกันตรงนี้ วันเลือกตั้งจบกันนะฮะ กวางกับต่ายต้องค่อยๆค่อยๆใช้สมองค่อยๆใช้เนื้อสมองคิดนะ พอจบกันตรงนี้ปุ๊บงานจากนี้ไปพรรคใดได้สสมากหนึ่ง สอง สามเอาละตามธรรมเนียมปฏิบัติของวงการการเมืองพรรคที่ได้สสมากที่สุด จัดตั้งรัฐบาลไป
อืมอืม
ใช่ไหมฮะ จัดตั้งรัฐบาลไปและไม่ใช่ว่าพรรคที่ได้สสมากที่สุดจะได้เป็นรัฐบาลเสมอไปผมบอกแล้วไงคราวที่แล้วปีหกสองเนี่ยเพื่อไทยได้สสมากกว่าพลังประชารัฐนะเป็นฝ่ายค้านฮะ
อืม ใช่
เป็นฝ่ายค้าน ใช่ไหมฮะเพราะไม่ได้เกินครึ่งไง ไม่ได้เกินสองร้อยห้าสิบ อ่าตอนนี้ก็ให้สิทธิ์ก้าวไกลไปจัดตั้งรัฐบาลฟอร์มทีมนะฮะ แล้วก็ตามรัฐธรรมนูญเขากำหนดเอาไว้ ว่าจะต้องมีการเลือกนายกตามที่พรรคของคุณพรรคของใครเสนอแคนดิเดตนายกหนึ่ง สอง สามเขาให้สิทธิ์เสนอได้สามคน นะฮะ ก้าวไกลเสนอเพียงแค่คนเดียว แล้วพรรคที่เสนอนายกเป็นแคนดิเดตเนี่ยนะฮะ จะมีโอกาสไปเสนอชื่อให้โหวตกันในสภาเนี่ยพรรคนั้นจะต้องได้สสยี่สิบห้าคน ยี่สิบห้าคนก้าวไกลถึงเพื่อไทยถึงภูมิใจไทยถึงนะพลังประชารัฐถึง รวมไทยสร้างชาติถึงนะครับถึงกันหมด ก็ไปโหวตกัน มันกำหนดเอาไว้แล้ว อันนี้ตัดขาดจากวันเลือกตั้งแล้วนะจบแล้วนะ
อืม
ทีนี้จะมาโหวตเลือกนายกแล้ว
อืม
ใช่ไหมฮะจะมาโหวตเลือกนายกแล้ว มันก็เป็นการชิงไหวชิงพริบ เป็นการพิสูจน์ฝีมือแม่บ้านหรือว่าเลขาธิการพรรคกับหัวหน้าพรรคไง
ครับ อืม
ว่าคุณจะมี การประสานจะมีบารมีจะมีวาจาอ่อนหวานจะมี เล่ห์เพทุบายในการที่จะไปแลกเปลี่ยนกระทรวงต่างๆให้กับบรรดาพรรคต่างๆที่คุณจะดึงมา
อืม
ร่วมรัฐบาลหรือไม่
อืม
และทีนี้ก็โหวตกันในสภา
ใช่
ใช่ไหมโหวตกันในสภา ก็เป็นสิทธิ์ของ เอ่อสมาชิกรัฐสภาสมาชิกรัฐสภานะตายเธอต้องคิดมันไม่ได้มีแต่สสมันมีสวด้วย ใช่ไหมฮะเขาก็มีสิทธิ์อภิปรายแล้วทีนี้เวลาเขาอภิปรายคุณชาดาเนี่ยคุณที่คุณโพสต์บอกว่าซ้ายเป็นไรเนี่ยคุณชาดาเป็นไรเนี่ยเขาก็อภิปรายถามพิธาไงผัวเก่าคุณน่ะ ถามว่าเฮ้ยพรรคเป็นอะไรมากปะเนี่ย ทำไมจะต้องไปยุ่งกับหนึ่งหนึ่งสอง
อืม
เออและเป็นแบบนี้มาตั้งแต่อนาคตใหม่นะ
ใช่
เป็นมาตั้งแต่อนาคตใหม่ ทำไมคุณจะต้องไปยุ่งกับหนึ่งหนึ่งสองแล้วทำไมพรรคคุณเนี่ยสสพรรคคุณเนี่ย เวลาที่มีคนต้องคดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยคุณจะต้องใช้ตำแหน่งไปประกันตัวพวกเขาเป็นอะไรกับ
อืม
สถาบันพระมหากษัตริย์มากไหม แล้วคุณชาดาก็อภิปรายไปไง ใช่ไหมฮะมีแนวโน้มจะไปยุ่งเกี่ยวกับต่างประเทศนะฮะให้ต่างประเทศเขามีสิทธิ์นะที่จะฟ้องประมุขของเรา
อืม
ประมุขของเราจะต้องไปเดินทาง ไปชี้แจงที่นู่น แล้วก็จะแก้อะไรอีกเยอะแยะ เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละ ใช่ไหมฮะแล้วคุณชาดาเขายังนักเลงพอเขายังบอกเลย เอ้ยก้าวไกลเนี่ยถอนสิ ไม่แตะต้องเรื่องหนึ่งหนึ่งสองสิ
ใช่
ภูมิใจไทยเนี่ยจะเลือกให้จะยกมือโหวตให้
ใช่
และไม่ไปจัดตั้งรัฐบาลด้วย
อืม
นักเลงฮะนักเลงพอ
มันเป็นพลังจากประชาชนนี่มันยิ่งใหญ่สำหรับพวกเรา
นะ คือมันไม่น่าจะเข้าใจยากนะ
แต่ท่านอย่าหลง เริงคำว่าสี่ล้านเสียงเพราะมันไม่ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
คือคนพวกนี้ที่แปลกมาก ทั้งคนที่ถามกกตมีไว้ทำไมเอ๊ะจะไปเลือกตั้งให้เปลืองงบประมาณ
มันไม่ใช่เรื่องชี้ขาดของประเทศ คุณพิธา
หกพัน ล้านทำไมจะเลือกตั้งทำไม
ได้เสนอ การแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่ง
ถามทำไม
โอ
หนึ่งสองในส้มัยที่แล้ว
พวกนี้จะมองแต่ว่า
เรียนด้วยความเคารพครับแต่ผมจะบอกท่านว่า
พรรคก้าวไกลเนี่ยได้มาเป็นที่หนึ่ง
สิ่งที่ท่านนำเสนอ
สิบสี่ล้านเสียง
ในการนี้ไม่ใช่เป็นการแก้ไขครับเป็นการยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตราร้อย
แต่คุณลองกลับไปถามถามคนในก้าวไกลถามสสก้าวไกลหรือกลับไปถามพิธาก็ได้ว่าสิบสี่ล้านเสียงที่ได้มาเนี่ยมันพอที่คุณจะเป็นพรรคเดียวตั้งรัฐบาลไหมล่ะ
อาคา นานแล้ว แต่ครั้งนี้ประเทศต่างๆทั่วโลก
อ่า
ที่เป็นระบบเดียวกับเรา
คุณยังต้องไปหยิบยืม
ระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข
พรรคอื่นมาเลยเพื่อรวบรวมเสียงให้เป็นเสียงข้างมาก
constitutional monarchy มีอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบสามประเทศครับ
อย่างที่เขาเคยบอกกันก่อนหน้านี้นะครับว่าเพื่อไทยเนี่ยขาดก้าวไกลได้
ญี่ปุ่นเซ็นครับอังกฤษเซ็นครับกัมพูชาเซ็นครับสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในการหาเสียงคือการที่มีคน
แต่ก้าวไกลวันนี้เนี่ย ขาดเพื่อไทยไม่ได้
อืม
แล้วก็ล่าสุด
ไปยิงมัน
ก็มีคนบอกอีกเหมือนกัน
ผมไม่แน่ใจ
เขาเปรียบเทียบให้ฟังเนี่ยนะ
ที่สูญเสียไปตั้งแต่
ก้าวไกลเนี่ยกำลังคิดอยู่ว่าทำยังไงถึงจะเกาะเพื่อไทยต่อไปได้
ศพที่ราช
เพื่อไทยกำลังคิดอยู่ว่าทำไงถึงจะถีบก้าวไกลออกไปได้ <laughs> อันนี้เขาล้อกันนะ
โอ้ ถีบเลยฮะเอาเป็นสลัดทิ้งไหมสลัดทิ้ง
โอ้ โห
นะนี่
สถานการณ์มันเป็นแบบนี้นะฉะนั้นเนี่ยก้าวไกลยังต้องพึ่งพรรคอื่นอยู่ไม่สามารถยืนด้วยตัวเองเดี่ยวๆได้ เกินครึ่งหนึ่งของสภาของสสมันไม่ใช่แบบนั้นไง
ใช่